สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เช้านี้นะคะ ก่อนที่เราจะข้ามกลับไปยังประเทศไทยนะคะ คือตอนนี้ยังอยู่ที่เวียงจันทน์อยู่ค่ะ เราก็แวะมาหาหลานชายอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่เมื่อคืนนี้ จากคลิปที่แล้วนะคะ เราไปทานอาหารกันที่ภัตตาคารนะคะ เช้านี้เราจะเดินทางข้ามกลับประเทศไทยแล้วนะคะ ก็แวะมาหาแบบไม่ได้บอกเจ้าบ้านล่วงหน้าเลยค่ะ ยังไม่ได้ล้างหน้าล้างตากันเลยค่ะ ราคา 3,000 กว่าบาท อำมารัตว่ามันไง
อาราลัด
อาราลัด
เปิดทางไหนวะ
ของฝากน้องปู่ตาจากแม่ยาย
ไม่ใช่ของน้องปู่ ของฝากจากหลานชาย ไปกินที่ดอนปู่ตา
กินที่ดอนปู่ตา
เนี่ยเอาเจ้าภาพด้วยสิ
เออ ของฝาก
นี่แหละของฝากจากหลานชาย โอ้ย มันเจริญเจริญเลยไง โอ้ย จะแม่นเห็นน้ำพี่น้องดีหลาย นี่เป็นเสี่ยแล้วก็ให้เป็นเสี่ยใหญ่ขึ้นไปอีก
บ่เห็นซะไปบ่ เจ้าบ่เห็นซะบ่บ้านนอก
บ่ บ่เห็น
หาได้นี่ไปกินกับ
ซาเก
บ่ ซันโตรีเอา
ซันโตรี
เหล้าญี่ปุ่น
ไม่เห็นขายอยู่ไทยอยู่ แต่ว่ามัน
ชื่อว่าอีหยัง เออ
แต่ก่อนมันเอา
เอ้ย เว้านำเศรษฐีเนาะนี่เนาะ จักมันยี่ห้อหยัง เป็นยี่ห้อหยังนี่ เบียร์เต็มโต๊ะ
อันของซันโตรีบ่เป็น บ่แซ่บบ่แซ่บ
เบิ่งดู
ไทยเหม็น
ขิว
กินเหล้าแล้วก็สะสม
บ่ อันไหนของเฮาอะ
บ่แม่น ถ้าไอ้ใหญ่กินแล้วสะสมขวดนี่ แต่ละมีหลายรูปแบบเนาะ
ใส่ละลังเบียร์บางหันนี่ ลังไวน์อยู่สิใดบางหันนี่ เอามาให้ทายลังไวน์นี่ดูนี่ ลังไวน์นี่ก็ข้าวจี่นี่ นี่ โอ้ย นี่ของฝาก ของฝาก ของฝากจากหลานชาย เป็นไวน์ ไวน์อร่อย อร่อย ได้เมากันอีกแล้วเย็นนี้นี่ เมากันอีกแล้วนี่
แต่คันขายอยู่อเมริกา 110 ดอล ก็ประมาณ 4,000 คันอยู่อันญี่ปุ่นนั่น 100 ดอล 3,500
อีบิจิ 7,000 บาท
7,000 บาท
เอาโซ่ขวดใหม่เนี่ย
โซ่ขวดใหม่เนาะ
บ่ต้องโซ่ อันนี้ธรรมดา
ของธรรมดา บ่ มันบ่ธรรมดาสำหรับเฮาเด้
โซ่บ่ธรรมดา อยู่ทางเฮือนหั่น
เออ
ตัวนั้น 200,000 ปลาย
แล้วว่าบักครับ
ปาดโธ่
ฮอดแท้
เพราะมันสิแตก อย่าเอาลงมา
อยากเบิ่ง
ราคา 200,000
เอา บ่เคยเห็นเนาะ
ไปเบิ่งคนเดียว เอ้ย
บ่ เอาขึ้นมา
บ่อนใด
ข้างเตียง บ่อนตีนเตียง น้องกินเหล้าขึ้นไปนั้น
ปาด เอาไปไว้ในห้องนอน เอาเปิดให้เบิ่งเด้อ
โอ้ย ยายจะเอาไปฝาก
เอาไปฝากน้องกินได้บักครับ
เออ อันนี้ ไม่ no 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 อันนี้เป็นของหลานชาย
พี่ได้ไอ้ใหญ่ให้มาลังหนึ่งเดี๋ยวหกขวดจังแบ่งเอาพี่
บ่ มันบักขามป้อม
7,000 บาท ขวดนี้
แก้โรคมะเร็ง
อะไร
กันโรคมะเร็ง กันโรคมะเร็ง
กันโรคมะเร็งได้ไวน์ตัวนี้
ดีบ่ดี
โชว์สิ
ยายเว้นนี่ล่ะสิกิน
ก็ต้องมือละจอกก็ดีได้ค่ะ
อายุขนาด
เกิดอยู่นั่น
แม่
มาแล้วไวน์ขวดละ 200,000 ไวน์ขวดละ 200,000 มาแล้วนี่
เดี๋ยวนี้มันขึ้นละ ราคามันขึ้นเป็นประมาณ 300,000 นะ 8,799 ดอลลาร์
ป่า 8,700 กว่าดอลลาร์
ไปได้เลย ไปได้
บ่ เหล้าพวกนี้ซื้อแล้วมันขึ้นเลยแต่ละ
เตรงตะเลงเต็งเตง โอ้ ปัจจุบันนี้ 300,000 แล้วไวน์จากญี่ปุ่น ชื่ออะไรนะ ฮิบิกิ ฮิบิกิ
ยี่ห้อเดียวกัน
ยี่ห้อเดียวกันของญี่ปุ่น ขวดละ 300,000
นี่เด้ 8,799 ดอลลาร์
ดอลลาร์นะ 8,700
อันนี้ว่ามันขวดละ
ตีเป็นเงินไทยเท่าไหร่บอก
ก็เอา 35 คูณ
ที่ซื้อมา
แพงอยู่ได้
อ่ะ ไอ้ไงเราของเล่นเหล้าอันนี้
ของเล่น ก็บ่ได้
บ่ได้ แล้วมันก็น้อยลง
หายากในญี่ปุ่นล่ะ
ยังว่าตอนนั้นพี่เบิ่งราคาโตอันตอนปีวังยาเนี่ยนะ อยู่ 200,000 ไป เดี๋ยวนี้ 300,000 ละ
ตัวยาวๆ ที่บักล่าซื้อมาเนี่ย น้องสินซื้อมาตัวซ้ำนี้นึงตัวเนี่ย
ไอ้ไงซื้อไว้นานเหรอวันนี้
แล้วหิ้วมาเนี่ย มันไปซื้อมาเมื่อเท่าไหร่ 4-5 เหรียญ
2 ปี สองสาม สอง
อยากว่าอยู่นั่นแหละมันมี
ตกมาปีนี้ 300,000 ละ
ซื้อมาตอน 200,000
ยังกินลงไปแล้วมันเป็นยังไงในท้อง
มันก็เมาคือกันนี่แหละ
300,000 กับ 100,000 ต่างกันอยู่
นี่คือตัวนี้มัน
หรือว่า 100 สินะ
ตัวนี้มันธรรมดา ตัวนี้มันของมัน
จับระวังนะจ๊ะ
อันนี้
คุณหนุ่งหนิง
อันนี้คือแบก
300,000 นะคะ แก้วไวน์นี่ 9,000 บาทนะคะ
เอ้า ขวดมัน คนรู้จักเนาะ เขาโอเคเลย
อะไรล่ะ
โอ้ย 200,000 กว่า บัดนี้ขวดมันก็คนจากบ่กล้าถิ่มเด้อ
บ่กล้ากินนะ 200,000 ก็จะไปซื้อหยังดีเนาะ
บ่กล้ากินฮอดน้ำข้างในหมดแล้วตอนนี้
ฮะ
บ่กล้ากินฮอดน้ำ
มื้อละแก้ว คือใหญ่นี่ดื่มธรรมดา
ไปอัน บ่ต้องไปออนไลน์
ซื้ออยู่
อันนี้บ่แพงดอก
ซื้ออยู่
อันใด
มันเป็นแชมเปญ
แชมเปญ
เออ เราอันขึ้นไปแล้วล่ะบ่มีเวลากิน ไปกินเบียร์แล้วบ่กินอันนี้ เอาใส่กระเป๋ามา ย่านมันแตกใส่กระเป๋าสิตายนะตัวนี้นะ
เออ
พันให้พันว่ากับย่านแตกกัน
โมเอต
แพงขนาดบ่
เอาเข้าไปใส่อันนั้น เอาเข้าไปใส่ตู้ไวน์
มันเป็นแชมเปญ
มันแชมเปญธรรมดา
เนี่ยกินมื้อละจอก
บ่ เดี๋ยวนี้
มีเวลาขี่อัน
บ่คือแต่กี้เด้
เอมิเรตส์นะ เขามักเอาตัวนี้มาให้กิน เทื่อละเป็นขวดเป็นขวด
ไปสมัยตะกี้พู้นแหละ
อยู่เดินบิน อยู่ตอนไปดูไบ
สายการบินเอมิเรตส์เห็นบ่
แม่น มันตั้งเต็มโต๊ะ <laughs> ให้อยากกินเลยจับจับจับ
ไปเดียวก่อนนั่นเอง นอนฟันเฟิร์สคลาสไปกัน พ่อแม่ลูกเนี่ย โอ้ย เบิ่งออนซอนว่าซั่น
ไว้ไง
ยาย เกือบยิงตากัน
มันขึ้นไปพุ้น
ถ่ายไม่ทันตอนเปิดไวน์ป้องเลย อันนี้แชมเปญ เออ อาติง อาติงกดแล้ว อ่ะ แอนถ่ายให้หน่อยแชมเปญ
เด้ไวน์นั่นแม่ เอาไวน์หมดแล้วเหรอ
เอาแชมเปญก่อน
เดี๋ยว
นิ้ง
ใช้แว่นตา
นิ้งลิ้นมาแล้ว
นี่ นี่ อันนี้เลยนี่แอน
เอาของกิน
ถ่ายเป็นวิดีโอ
เอาวิดีโอ
แชมเปญนี่ขวดไหนร้านใหญ่ ขวดนี้ค่ะ แชมเปญจากญี่ปุ่นค่ะ
ดูโฟกัส
ละ
เออ แชมเปญ แชมเปญ ไชโย มั่นยืน มั่นยืน
อันนี้บ่
ค่ะ อาจจะดื่มให้ดูนะคะ
โอ้ แก้ว
แก้ว แก้วว่า
โอ้ มาอีกแล้ว มาเป็นระยะระยะเลยไวน์น่ะ ไม่หมดง่าย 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 ถ้าไม่กลับก็ไม่หมดนะนี่ไวน์นี่ ถ้ายังนั่งอยู่ไวน์ก็มาเรื่อยๆ แชมเปญก็มาเรื่อยๆ
ให้หลังโทรศัพท์ก็สั่น
มาดามติ้งต้องขออนุญาตเบลอหน้าของหลานสะใภ้นะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ล้างหน้าเลยค่ะ แต่งหน้าก็ยังไม่ได้แต่งนะคะ ปกติจะสวยเสมอเลยค่ะ เกรงใจไม่อยากลงหน้าสดๆของหลานสะใภ้ค่ะ
เขาขายฮอดกล่องฮอดหยังมันบ่ได้อยู่เมืองไทยหั่นน่ะ
ขวดเออที่มันเก็บนี่ เขาบ่กินเนี่ยกิน
ไม่หมดง่ายนะนี่ ไวน์ไม่หมดง่ายนี่ นั่งอยู่ต่อก็มาเรื่อยๆนะนี่ เออ ต้อนรับกันด้วยไวน์
ที่ได้ข่าวฟ้าอยู่จะมาว่าไว้ก่อนสิ
มันไม่ใช่หรอก เขามีคนขับรถสำรองอยู่
เป็นแชมเปญที่กินแบบแซ่บที่สุดเลยอะไง ไม่รู้สึกกินบ่อยแชมเปญ
เอ้ย ก็กินแต่ยี่ห้อนี้
นิ้ง นิ้งนักกินปานนั้นวะ
โมเอส
บ่แม่น เวลาไปหาไอ้โต่งนะ เพิ่นพาไปกินแชมเปญ แล้วเพิ่นก็จะสั่งแชมเปญอันนี้ให้
เออ
แต่มันจะเป็นแบบขมๆ เป็น
คอไวน์มาทางนี้นะ คอไวน์
คอไวน์
คอไวน์มาทางนี้ คอไวน์ คอเหล้า คอเบียร์
ครบแล้ว
มันเป็นของฝรั่ง แต่เขาไปซื้ออยู่ญี่ปุ่น
เออ เออ อ่ะ ยก ยก เสี่ยใหญ่ยก อ่ะ เสี่ยใหญ่ยกหน่อย เสี่ยใหญ่
ให้เพิ่นอันนั้นพุทธะ
อ่ะ ยก ยก นิ้ง ไม่ต้องโฆษณามาก เอายก เออ ยก
เหมือนกับก๋วยเตี๋ยวน้ำจืดกับน้ำ
เออ ยก ยก ไม่ต้องพูดมาก เดี๋ยวมันเหย เพราะมันจะเหย
ขอบคุณเจ้าภาพนะคะ
เอา เชียร์ เชียร์เจ้าภาพ เชียร์ เชียร์
เวลา
เอาแชมเปญมาติ่งกินหลายๆ ก็สิเศร้าเสียงแหบ
เอากินแม่ละสิ ยินไม่ดอก
ไม่ให้ ไม่ให้เขากิน เอากินมึงด้วยไง
เลือดไป
เรามาที่โรงบ่มไวน์วันนี้ <laughs> โรงงานไวน์นะวันนี้เนี่ยมา test ไวน์ยิ่งกว่า BC แคโรไลนา
สองอันจอกที่สองก็คือ
สงสัยไม่พอไวน์เนี่ยเสียงยังแหบอยู่
ปกตินะ
ดีป่ะ
มียังอีกไหมนินบ่
เออมันยังไม่พอไวน์เสียงยังแหบอยู่
มียังอีกบ่
เบียร์สบายพวกมันหวานว่าเอา
ยังไม่พอ
กินยกทีละสามขวด
อ่ะยกยกแอนยก
ว่าใส่ปิดไปหูอื่นเลย
ไอ้ยังใช่ยัง
ปนตัวนี้จะเร่งให้เมาไวขึ้น
ว่าหูตึก
หน้าบวม หน้าบวมสงสัยไม่พอไวน์หน้าบวมไม่พอไวน์
ไม่ได้กินแล้วหนาแดง
ไม่พอไวน์ไม่พอไวน์อ่ะโอเคยก
แอนยกคนเดียวเลยนะขับรถได้นะลืม
ขับรถบ่กิน
เอาอ่ะอาติงอีกรอบหนึ่ง
เห็นว่าบ่ได้ขับรถก็ได้
นี่
ของฟรีมีในโลก
กินตัวนี้
เขาว่า
พอดี
ของฟรีมีในโลก
มันจะอยู่ประมาณอัน มันก็บ่ฮอดแบบพรีเมียมหรอกแต่อยู่ประมาณ70
เออมันก็พอโอเคเนาะ
นี่คันทั่วไปก็สมมติว่าเขาตีให้50เนาะคันอยู่ในท้องตลาดทั่วไป แต่ว่าตัวนี้ก็อยู่ประมาณ70 80แต่มันก็มีที่ตัวนี้
มันก็อยู่
วันนี้มาชิมไวน์บ้านหลานชายยังกับเจ้าของโรงงานผลิตไวน์เลยค่ะ มีทุกรุ่นทุกยุค
เสิร์ฟ business
ทุกประเทศ
ขาดอยู่ทั้งอิมิเรตส์นะไม่แต่ตัวนี้
สหรัฐอาหรับอิมิเรตส์
ตรงนี้ก็ได้
นายวร
เมื่อนั้นไปอันไปโตเกียว
แน่ดอแล้วนะ
ไปรอ
อ่ะยกให้ดูหน่อย นิ้ง บอกอาเจ๊กยกให้ดูหน่อย
เดี๋ยวว่าเดี๋ยว
เจ๊แหละเพิ่งอัดคลิป
เออเชียร์เชียร์
นางสาวเพียงเพ็ญเด็ก
เออมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อ ยังกับเจ้าของโรงบ่มไวน์เลย
ร้ายอยู่แล้ว
ยังมีเขา
อาหารก็มาอีกแล้ว โอ้ยของว่างของว่าง
ว่าอยากให้เด้
อันนี้ appetizer เนาะ
ว่าอยากให้
ฝรั่งเรียก appetizer ของว่างของว่างมาตลอดข้าวจี่ปาเต้เด้อนี่จากเมืองลาว
จีปาเต้แท้แท้แท้
ผู้ใดมากก็คันมาจากต่างประเทศพวกแขกพวกหยังมาซื้อแต่เหล้ามาตอน
เจอกัน
คือเฮามักเหล้าเนี่ย
เออ
ว่าเขาบ่มีแนวจะต่อในไงแบบ
มีซิมอีกเอ้าไม่ใช่แต่ไวน์เด้อมีซิการ์อีกพะนะ
โอ้แล้วมักสูบวะ
เออ
คันเอา
โอ้ยมักสูบค่ะ
โอ้ยอันมักเนาะ
เอามัก
เมียมักหรือผัวมักเดียวนี่
หัวมักหัวมัก
เมียมักเดี๋ยวนี้โมเมนต์ผัวมัก
เอาอันนี้
birthday เจนิงแล้วบอกว่าฮีได้เจนิงนะ อันนี้ตรงก็มัก อันนี้ตรงก็มัก เออ ตอนผัวในผัวท้องแตกละอันนี้ปลามังกรนั่นบ่
ปลาครับ
บ่ปลามังกรอันนี้บ่เป็นปลาคาร์ฟปลามังกร ไปดูมุมรองเท้า บ้านนี้เตรียมจะย้ายไปอยู่บ้านใหม่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมย้ายไปอยู่บ้านใหม่แล้ว ดูแต่รองเท้าค่ะ ดูแต่รองเท้า กอล์ฟ
ได้มาหาเสี่ยใหญ่ เออ เสี่ยหยังก่อน เสี่ยทิพย์
เสี่ยใหญ่แล้วก็แม่เลี้ยง อันทิพย์เนาะ ทิพย์ แม่เลี้ยงทองทิพย์
ลางเทื่อนะ ลางเทื่อบ่อยาก
แม่เลี้ยงทองทิพย์ น้อยทองทิพย์
เฮาดีใจเด้มื้อนี้เฮาได้มานี่
เมืองลาวนี่คำว่าแม่เลี้ยงนี่บ่ได้ดีปานใดเด้
จะได้มาเจอ
บ่ดีบ่ คำว่าแม่เลี้ยงบ่แม่น
แม่เลี้ยงหมายถึงแม่บุญธรรมเด้
อ๋อ แม่นวะ โอ้ บ่แม่นคือแต่ก่อนว่าแม่เลี้ยงนี่ เอาย่าแม่บ่ซั่นนะ เขาเจ้าว่าย่าแม่วะ
แม่เลี้ยงนี่หมายถึงว่าแม่บุญธรรม
แค่เนี้ย
แถวนี้เขาฮ้องอีหยัง
มาดามเอาซะ เอาเป็นมาดามซะ มาดาม มาเรียกมาดามน้อยทองทิพย์ เออ เออ เป็นมาดาม ถ้าให้เกียรติ
เขารวยไหม
เออ มาดาม
เอิ้นเจ๊จังใด
เออ มาดาม บ่เฮาเราเว้าภาษาลาวบ่เป็นนะ
เอิ้นมาดามเลย
ต้องมาดามน้อยทองทิพย์ นามสกุลหยังก็คือหยัง พรหมจักรเนาะ พรหมจักร
พี่กา
ขอบคุณ ขอบคุณ
กินกล่อง
ขอบคุณเสี่ยใหญ่ อ่ะ ฟังแน่สิ ขอบคุณเสี่ยใหญ่ ขอบคุณมาดามน้อยทองทิพย์
แพง
นั่งต่อไปไวน์ก็ไม่หมดแน่นอนค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าเราต้องเดินทางกลับมายังประเทศไทยแล้วนะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ